Chapter 123 ค่ะ กระเป๋าที่ใบจุนะคะ ใบนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลย เพราะว่านะคะเขาจะเป็นไซส์นะคะ ขนาดกำลังดี แถมนะคะ หูจับของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนิ่มมากๆนะคะ ตรงนี้จะมีความนุ่มนิ่ม สามารถนะคะถือได้สะพายได้นะคะ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็ด้านในของเขาเนี่ยสามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ Chapter 123 นะคะ เราทำออกมาทั้งหมดถึง 5 สีเลย เป็นกระเป๋าที่ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะคะ สีแรกจะเป็นสีเทา Aqua ค่ะ สีที่ 2 ค่ะจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีที่ 3 ค่ะจะเป็นสีดำสุดคลาสสิกค่ะ สีที่ 4 ค่ะ สีชมพู rosewood ค่ะ สีที่ 5 ค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลแพลตินัมนะคะ นี่เลย มีทั้งหมดถึง 5 สีเลย พี่ๆเลือกกันได้ไหมเอ่ยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่พี่ๆหลายท่านต้องชื่นชอบมากๆเลย เพราะว่าขนาดของเขาดีมากๆเลยค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ 27 เซน ส่วนสูงจะอยู่ที่ 23.5 และฐานของเขานะคะ ลึกมากๆเลย รุ่นนี้ฐานกว้างถึง 15 เซนเลยนะคะ พี่ๆขาฐานของเขากว้างถึง 15 เซนเลย และน้ำหนักก็เบามากๆเลยนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 376 กรัมเท่านั้นนะคะ รับรองว่าใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ทำให้พี่ๆปวดบ่าปวดไหล่แน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเบามากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวช่องจัดเก็บกันค่ะว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถใส่อะไรได้บ้างสำหรับด้านหน้านะคะ ดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นฝาเปิดปิดแบบนี้นะคะ มีความเก๋แล้วก็มีความสวยงามมากๆ และที่สำคัญช่องด้านหน้ากว้างมากๆเลย พี่ๆสามารถเปิดออกแบบนี้และนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นช่องที่สามารถใส่บัตรต่างๆได้นะคะ จะมีช่องใส่บัตรทั้งหมดนะคะ ถึง 4 ช่องพี่ๆสามารถจัดเรียงลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้สามารถใส่ซ้อนกันได้นะคะ มีหลายใบก็สามารถใส่ซ้อนกันได้ และที่สำคัญนะคะ ขนาดด้านหน้าของเขาค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นสามารถใส่โทรศัพท์มือถือด้านหน้าได้สำหรับพี่ๆที่ต้องการความสะดวกนะคะ หยิบจับง่ายแนะนำไว้ด้านหน้าเลย หรือว่าจะเป็นทิชชู่ยาอมนะคะ ก็เอาไว้ด้านหน้าได้นะคะ แบบนี้ล้วงง่ายหยิบง่ายนะคะ ส่วนนะคะช่องหลักตรงกลางเนี่ยเขาจะมีความเก๋มากๆเลย พี่ๆเห็นเขาแบบนี้นะคะ เขาสามารถแปลงร่างได้นะคะ แปลงร่างขยายรูปทรงได้นะคะ นี่เลย ด้านข้างจะตกแต่งด้วยนะคะ นี่เลยเป็น PU แบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดออกนะคะ ทั้งสองฝั่งนี้นะคะ กระเป๋าเราเนี่ยก็จะขยายออกนะคะ แปลงร่างเป็นแบบนี้นะคะ สามารถใส่ของได้อีกค่ะ ขยายพื้นที่เข้าไปอีกนะคะ ส่วนนะคะช่องตรงกลางเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใบที่แคร์นะคะ ลอง ใส่ของมาแล้วนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาดูช่องด้านในกันค่ะว่าสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ ด้านในนะคะจะมีช่อง safety ด้านนี้ค่ะ safety ตียาวแบบนี้ แล้วก็มีช่องอเนกประสงค์นะคะ ที่สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลย อันนี้เป็นส่วนน้อยนะคะที่แคร์ใส่ให้ดูนะคะ จริงๆเขาสามารถใส่ได้เยอะกว่านี้ค่ะ จะมีช่องนะคะ ที่สามารถใส่เป็นกล่องแว่น กล่องแว่นสามารถจัดเก็บลงไปในนี้ได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีช่องใส่ลิปสติกอีก 2 แท่งนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น blush on แล้วก็อายแชโดว์แบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถใส่ลงไปได้นะคะ เขาจะมีช่องของเขาตั้งหากแบบนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผ้าพันคอก็สามารถจัดเรียงลงไปได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ฐานอีกกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถใส่เป็นนี่เลยน้ำนะคะ ร่มแบบนี้ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ พื้นที่ตรงกลางเขาค่อนข้างกว้างนะคะ นี่เลยซองเก็บแมสนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะนี่เลยนิยายอะไรต่างๆ ก็สามารถจัดเรียงลงไปในนี้ได้เลยนะคะ สมุดโน้ตนะคะเล่มใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถจัดเรียงลงไปได้นะคะ หรือว่าจะเป็น iPad นะคะ iPad Tablet เนี่ยสามารถใส่ได้ทุกรุ่นเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแค่ลองใส่ให้ดู เห็นไหมคะว่าของของเขาเนี่ยจะไม่เทแล้วก็จะไม่หกลงมาเลยแบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่เป็น iPad ได้เห็นไหมคะ พื้นที่ตรงกลางก็ยังกว้างอยู่ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ฐาน 15 เซนของเขานะคะ มีความกว้างมากๆ อยากให้เห็นเลยว่ากว้างจริงๆนะคะ นี่ iPad สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ส่วนผนังฝั่งนี้ค่ะ ผนังฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีช่องจัดเก็บอีกนะคะ นี่เลย จะใส่เป็นนะคะ hand cream hand gel ต่างๆ ก็ใส่ได้ ปากกานะคะ 2 แท่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นการ์ดนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีสายคล้องพวงกุญแจมาให้นะคะ รุ่นนี้ฐานเขากว้างมากๆเลย จะให้พี่ๆดูมุมนี้นะคะว่าเขาสามารถใส่ได้แบบจุใจเลยนะคะ นี่ นะคะ จัดเรียงลงไปได้แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ได้ใส่ของเยอะนะคะ ใส่ ไม่ได้เยอะมากนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยเราสามารถนะคะ เก็บทรงกระเป๋าของเขาให้สวยงามนะคะ ด้วยการติดตรงนี้ค่ะนะคะ เก็บมุมของเขาเข้าไปแบบนี้ เขาก็จะเป็นกระเป๋าที่มีความสวยงามนะคะ มีทรงที่เก๋ นี่เลยเห็นไหมคะ มีความเก๋แล้วก็มีความสวยมากๆเลย ส่วนด้านหลังเนี่ยสามารถนะคะ ใส่เป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าจะเป็นทิชชู่แบบนี้ก็สามารถเก็บลงไปได้ค่ะ ทิชชู่สามารถจัดเก็บลงไปในนี้ได้เลยนะคะนี่ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือสายสะพายของเขาค่ะ รุ่นนี้นอกจากถือได้ก็สามารถสะพายเป็น cross body ขึ้นไหล่ได้ด้วยนะคะ เรามีสายสะพายให้สายเนี่ยมีความกว้างถึง 2 นิ้วแบบนี้เลย สามารถนะคะนี่เลยรองรับนะคะน้ำหนักแล้วก็ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีมากๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นบุฟองน้ำนุ่มนิ่มนะคะ จะช่วย support บ่าแล้วก็ support ไหล่กระจายน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะลองเกี่ยวให้ดูนะคะ เกี่ยวแบบนี้เลย นะคะเขาจะมีตะขอเกี่ยวมาให้ซึ่งเกี่ยวง่ายมากๆนะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้แล้วพี่ๆก็สามารถสะพายเป็น cross body นะคะ ทรงก็ยังสวยงามอยู่แบบนี้เลยนะคะนี่เลยสำหรับราคารุ่นนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 2,490 บาท พี่ๆที่เป็น VIP ลดเพิ่มได้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะ ทักหาพี่ๆแอดมินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Line นะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะแอดฮาดาราฮาโกะนะคะคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์มาได้เลย หรือว่าจะ inbox เข้ามา หรืออยากจะไปดูสินค้าจริงที่หน้าร้านของเรานะคะ ลงครบทั้ง 7 สาขาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 3 เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลเวสเกต หรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ พี่ๆสามารถไปดูสินค้าได้เลยค่ะ ไปลองสะพายได้เลย หรือว่าจะสั่งทางออนไลน์นะคะ ส่งฟรีเม็ดเลยค่ะ ทัก inbox ทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ